ยังคงมีประกาศอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะไปดูบันเทิงต่างประเทศกันว่าตอนนี้มีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า บ้างค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะที่แจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อกลางดึกวานนี้จนส่งให้ แฮชแท็ก get well soon แทอินนะคะฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์เลยก็คือหนุ่มแทอินสมาชิกบอยแบนด์วง NCT ค่ะส่งผลให้เขานั้นจะไม่สามารถขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ต Neo City The Link นะคะกับเพื่อนร่วมยูนิต NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ได้อย่างไรก็ตามค่ะแถลงจากต้นสังกัดเนี่ยก็แจ้งว่าแทอินนะคะติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการหลังตรวจพบผลเป็นบวกก็ได้แยกกักตัวทันทีขณะที่เพื่อนร่วมยูนิตอีก แปด คนนะคะผลตรวจหาเชื้อนั้นยังออกมาเป็นลบค่ะซึ่งสามารถขึ้นโชว์ที่นาโกย่าได้ตามกำหนดเดิมก่อนจะเดินสายไปโชว์ต่อที่กรุงโตเกียวช่วงปลายเดือนนี้และก็ที่โอซาก้าช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะ